เลขออกหกหก
ข้อมูลก่อน
อืม
เลขหลักร้อยเพิ่นให้สี่กับสองเลขออกสองศูนย์สองหลักร้อยก็ถือเด้อ
เขาตะหลักร้อย
เลขอันสองตัว
อืม
ห้าหกมันออกหกหก
เพิ่นให้ห้าหกแต่ว่ามันออกหกหกคันบ่เบิ้ลนี่ถือของคุณตาแล้ว
อัน อันตัวหนึ่งตัวหนึ่งเขาเทิงหลักร้อยเทิงตัวท้ายที่
ว่า
สองไหม
อ๋อ
แม่นตัวหลักร้อย
ที่ไปเห็นติ ศูนย์อยู่กลางไหม
แม่นอยู่
เออศูนย์อยู่กลางเป็นตัวงึดอยู่เด้อ
วันนี้มักตัวใดคุณตา
งวดนี้
เอา เอา
เอาเอาไปทายไป
ฮะ
ทายแล้ว
ตีทายแล้วเดี๋ยวฟังได้งวดนี้บ่เอาหลายตัวได้มันงวดนี้
บ่เอาหลายดอก
บ่หลายตัว
เอาตัวเดียว
เอานั่นละมันคักหลาย
อืมถือก็ถือบ่
ป้าคือนักเลงเนี่ยเอาตัวเดียว
บ่ถือก็คือจบ
ถือก็คือ
งวดนี้
ป้า
ถือ
เพราะว่างวดนั้นมันมันเฮ็ดเฮาคักโพด
คือว่าถือใจคนทุนหน่อยแต่บัดนี้
อืม
พี่น้องเพิ่นก็มักจังซี่ล่ะเอา
บ่ถือก็คือจบ
เพิ่นบ่ถือหลายเพิ่นก็บ่มี
โตเดียวโคโลโลด
เออ
ทุน
ถือก็คือถือบ่ถือก็คือบ่ถือไปโลด
งวดนี้
บ่เปลืองหลาย
เด่น เอาตัวเด่นก่อนเนาะ
ขอหลักร้อยนำแหน่เด้อหลักร้อยคือแม่นแต่พ่อใหญ่
เออหลักร้อย
เด่นตัวใดพ่อใหญ่ตาเฮงมาแต่โดนซื่อๆเด้บ่แต่มาเขียน
งวดนี้หลักร้อยบ่หกกับสาม
ให้หกกับสามแม่นบ่ค่ะ
ห้วย
แม่น
ให้หกกับสาม
หกกับสาม
เอาเข่งๆเด้องวดนี้ให้ได้เฮ
ร้อย
เบิดสู่ผู้สู่คนโลด
หลักร้อยหกกับสาม
เออแล้ว
เลขเรียนทันมา
แล้วหลักเออเลขเด่นเก้า
เดือนเก้า
เด่นเก้างวด
เด่นเก้า
เดือนเก้านะครับ
เออเด่นเก้า
หลักร้อย
หลักร้อยหกกับสาม
เด่นเก้าร่องหนึ่ง
เดือนเก้าร้องหนึ่ง
เออเก้าตัวนี้มาเป็นหลักสิบได้หมดงวดนี้
เก้าสิมาเป็นหลักสิบ
แม่น
หลักร้อยมีหกกับสาม
หกกับหกกับสาม
หลักร้อยมีหกกับสามเก้าตัวนี้สิมาหลักสิบอ่ะ
บาดนี้เอาสามตัว
เด่นเก้า
ถือก็ถือบ่ถือบ่ได้เสียหลาย
เลขสามตัว
เออบ่ถือบ่ได้เสียหลายเด้งวดนี้
โอ้ยมักเข่งๆสิล่ะตาเอ้ย
สามหกโอ้ยสาม
เก้า
เขียนไป
อ่ะสาม
สามเก้า
เก้า
หนึ่ง
สามเก้าหนึ่ง
หนึ่ง
หกเก้าหนึ่ง
หก
อืม
เก้าหนึ่ง
เออ
เก้าหนึ่งแสดงว่าเลขนี่
บัดนี้
กันตัดสองตัวตัดเก้าหนึ่งเลยตอนนี้
แม่นเอาบัดนี้สองตัวเก้าหนึ่งเก้าสอง
เก้าหนึ่งกับเก้าสอง
เก้าหนึ่ง
เอาเท่านี้
เอาเท่านี้เนาะ
เอาเท่านี้เลย
เก้าสอง
ผมสิเขียนให้มันเต็มหน้าเลยนะ
เออ
อันเก้าหนึ่งนี่ก็ตัดเอาเองรถเนาะ
แม่นเอาเท่านั้นแหละ
อืม
มีเท่านั้น
เพิ่นก็ว่าเก้าหนึ่งกับเก้าสองนั่น
เก้าหนึ่งเก้าสองสองตัวมัน
ยังว่าเก้า ซ้ำนี่
เออ
ซ้ำนี่
สามเก้าหนึ่งกับหกเก้าหนึ่งเน้นชุดใดพ่อใหญ่
ข่อยมักบักหกนั่นล่ะ
มักหกเก้าหนึ่ง
หกเก้าหนึ่ง
แม่นหกเก้าหนึ่ง
อืม
หกเก้าหนึ่งหกเก้าสองเด้อคันเฮ็ดมันมันลงมาจั่งซั้นเด้อ
โอ้หกเก้าหนึ่งหกเก้าสองแต่ว่าเน้นเน้นหกเก้า
ปากกาสีหมดหมึก
เออ
หนึ่งก็จะเป็นสามเก้าหนึ่งสามเก้าสองบ่พ่อใหญ่
นั่นล่ะ เอาจักอ้อยส่ำนั่นล่ะแม่นบ่เฮ็ดเอาผู้หัน
สามเก้าหนึ่งสามเก้าสอง
ผู้ผู้นั่นว่าผู้ซื้อเฮ็ดเอา
เพราะว่าเพิ่นให้หลักร้อยมีสองตัวเนาะแต่ว่าเน้นหกเก้าหนึ่งหางเดียวกันบ่พ่อใหญ่
ไอ้ เออ เออ
เลขสองตัวก็เน้นเก้าหนึ่งมันบ่
สาม
เออ
สามตัวก็มีตัวใดเนี่ยหกเก้าสอง
หก
กับสามเก้าสอง
อืมคือหลักร้อยมันมีหกกับสามแหม
อืม
เพิ่นให้เลขสองตัวเก้าหนึ่งเก้าสองบัดเวลาเขียนก็เขียนสามเก้าหนึ่งหกเก้าหนึ่งสามเก้าสองหกเก้าสองสิแม่อาจารย์
สามเก้าสอง
แม่น
สอดไปบ่เนี่ย
เออนั่นล่ะเฮ็ดเท่านั้นล่ะ
อันนี้ก็หก
เพิ่นให้ซ้ำนี่นะ
เก้า
เน้นเน้นคือเก้าหนึ่ง
สอง
อืม
เน้นคือเก้าหนึ่งเอาเข่ง
ให้น้อยๆให้น้อยๆเลย
แม่น
ๆแต่ว่าอันสามตัวนี่ให้ให้เซิบเซิบ
แม่น
ให้เซิบเซิบ
ตัวใดสิมาฆ่าเราบัดนี้
เลขเด่น
ตัวได้มาก็
เก้ากับหนึ่ง
ก็ได้บัดที่นี่
เด่นเก้ารอง
งวดนี้
งวดนี้
หนึ่ง
ได้เก้าตัวเดียวโคโลเด้อ
เก้าตัวเดียวโคโล
งวดนี้เก้า
ได้
มันบ่
ตัวเดียวโคโลเด้อครับ
เก้าตัวเดียวโคโล
หลักร้อยมีหกกับสามจับคู่ให้สามตัวสามเก้าหนึ่งหกเก้าหนึ่งหกเก้า
เด้อ
งวดนี้
สองสามเก้าสอง
ซุงวดเขียนเลขเขียนคักเขียนแหน่โพด
เลขสองตัวเก้าหนึ่งเก้าสองเน้นเก้าหนึ่งหางเดียวโคโลพี่น้องอ้าวโศกๆกัน
งวดนี้บ่เขียนเลย หาฟุกเอามันส่ำนี้ล่ะบ่ต้องเอาหลายดอก
บ่ต้องเอาหลาย
บ่ บ่อันนั้นดอก
คันคันมันเป็นรางวัลที่หนึ่งแน่นี่มันจะเป็นใกล้เคียงนะมันบ่พ่อใหญ่
มันมันมีผู้อื่นถูก
มันจะได้ใกล้เคียงพร้อมนะ
ถูกหลายบ่ซุมมัน
แม่น
สามเก้าสองสาม
ซุมเลข
เขาอยู่สิบสิบสิบสามสิบสี่อาจารย์
เขาอยู่ติ ติ
ของลุงเฮงวันเขาหลายบ่ลุงเฮงสิบเจ็ด
เขาเขาหลายอยู่
อืม
เขาหลายอยู่ครับ
ติ
เลขอยู่ในนี่
กับวนเวียนนี่ล่ะมีอยู่บ่กี่เจ้าดอกแต่ว่าก็มีโค้งสุดท้ายจังซี่นะครับ
พ่อใหญ่เลขอยู่ในนี่เน้นบนหรือเน้นเน้นบนมันบ่ค่ะแต่ว่าไปไปบนล่างได้แต่ว่าเน้นบน
แม่น เออแต่ว่าแล้วแต่แล้วแต่สิเฮ็ด
เน้นบนบ่ เอาแล้วแต่สิเฮ็ด
แต่ว่ามันเน้นบน
แต่ว่ามันมาซุมนี้ล่ะแม่นบ่ครับ
แม่น
ไปกลับบนล่าง
มันมันบ่เคยมาเป็นลางดอก
เน้นบน
ส่วนมากสิเป็นบนเด้เลขของคุณตาเพิ่นสิเป็นบนนะ
แม่น เป็นบน
แต่ว่าเน้นบน
อืม
หลักสิบเนี่ยมันก็เป็นหลักสิบอยู่วันยังค่ำเป็นมาตลอด
อืม
คือหนึ่งหันก็หลักสิบมันมานั่นศูนย์แต่ว่าเราบ่มักมัน
อืม
บ่มักบ่มักศูนย์เด้เพราะมันมาตามฟอร์มที่มันบ่แต่ตัวมันเข้าอยู่เข้าอยู่เข้าเราบ่เอาเราเอาตัวใหม่ตัวเรามักพี้ตัวฝืนธรรมชาติพี้
อืม
เออ
<laughs> ตัวใดบ่มักเลยแทแลดมาโลดดอกติ
แม่น ตัวมันตัวมันเข้าโคโค่อีหลี
อ้าว
อ่า
มันมันบ่ถูก
ผู้ใหญ่เพิ่นให้ส่ำนี้เด้
อืม
ครับ
อค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่ไปกลับบนล่างเน้นบนนะคะ
มันเป็นเจ็ด ศูนย์หนึ่ง
อืม
ตัวมันเข้าแท้ๆ
งวดนี้เตรียมตัวเฮเนาะคุณตาเนาะ
แม่น
เตรียมตัวเฮเลย
คันแม่นเลขออกก็มีแน่นี่จะมีรางวัลที่หนึ่งกับใกล้เคียงพรให้เก้าหนึ่งกับเก้าสองนะคะ
ตัวเฮ
เลขหลักร้อยมีสามกับหก
แต่ว่าคันเขาตั้ง ถูกศูนย์เฮามันจั่งเขาเขาของเฮา เลข
อืม
อันนี้เขาตั้งแนวใดแล้ว ผิดของเฮาแล้ว
เพิ่นล็อกเอาเนาะ เลขเพิ่นล็อกเอาเนาะ
เนาะสองมันยังมาดูแท้
ล็อกงวดใดก็ล็อกให้แต่เจ้ามือเนาะ
มาจนบ่ขี้คร้านมาพุ่นแล้ว
โอ
ล็อก
พี่
้
ให้
น้องเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ
ล็อกให้คนซื้อแหน่เห็นว่าก็ได้ล็อกได้ก็เนาะพ่อใหญ่คือบ่เพิ่นล็อกให้
แคปหน้าจอไว้นะครับ งวดนี้คุณตาพงเพิ่นว่าได้เฮแน่นอน
อืม
เพราะว่าเพิ่นให้หางเดียวเลยเก้าหนึ่งนี่เน้นๆกันผู้ใดมักสามตัวก็เอาสามกับหกไปใส่นะครับ
สามเก้าหนึ่ง
ตัวรองคือเก้าสองนะครับ
หกเก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่งเก้าสองมีสามเก้าหนึ่งหกเก้าหนึ่งสามเก้าสองหกเก้าสอง
ระวังแต่มันระวังแต่มันไปเปิ้น อันเก้าสามมันน่ะเก้าสามแล้วก็เก้าหกอันนั้นมันเปิ้น
อ๋อมัน อ่าเพราะว่ามันมีอยู่ในหลักร้อยติ
แม่น
มีในหลักร้อยพร้อมเด้อ
มันมาได้เด้แม่นบ่ล่ะมันมามันมาได้
มันมาได้คือกันนะนะเนาะ อาจจะมาได้คือกันนั่นล่ะ
เออ
เพราะว่าหลายๆตัวหลายๆอันก็ หลายๆอย่าง
คนเงินหลายเลขงวดนึงหันเงินหลาย
อืม จักสิเงิดมันที่หยัง
เลขออกเลขเบิ้ล
เงินน่ะมันมันมันบ่เข้าเนาะ
เลขหกหกเลขหกหกบ่เคยมัก
ไว้ เลขหกหกผู้ใดสิไปมัก
เออ
บ่มีผู้ใดซื้อหกหกนี่มันมันเลขพศอยู่
อัน
แต่ว่าคนบ่ใครซื้อนะครับ
ซื้ออยู่บัดยามเราซื้อมันบ่ออกเขาก็เลยแล้วไป
แม่นหกหกเขาเจ้าสิไป
อืม
เลย
สิไปซื้อใกล้ๆสิ้นปี
ใกล้ๆสิ้นปีกับต้นปี
พศหกหกกับหกเจ็ดจังซี่เพิ่นสิซื้อใกล้สิ้นปีบัดนี้มันมาออก
อืม
ก่อนเนาะ
คันผู้ใดอยากถือก็ซื้อถิ่มไว้โลดอ่ะหกหกเจ็ดอ่ะ
ถือหลายงวด
นำจนมันออกพุ่นถูก
ตาม
อืม
แน่นอน
ถึงแน่นอน
<laughs> จักสิยามใดล่ะ
แม่น
มันออกแล้วเด้ช่วงกลางปีหกเจ็ดล่าง
ไอ้บัดนี้มันสิพศหกเจ็ดมันก็สิออกอยู่เนาะ
อ่าขอบคุณคุณตาหลายๆเด้อค่ะ ที่ให้แนวทางวันนี้ให้
เออ
เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของคุณตานะคะโชคๆมันๆนะคะให้เฮดังๆเด้อเพื่อถึง
เอาไปซั่นน่ะมันหมาน ผู้ใดก็ดี หามันแม่น
อ่าหาเที่ยมันแม่นเนาะ
รางวัลที่หนึ่ง
เออ
ก็บ่มีผู้ใดรู้ว่าละ
เทิงเบิ่งง่ายคันมันยามมันออกมาเบิ่งง่ายโพดก็บ่มีเก้าบ่ได้กินโลดเรา
เฮ็ดตามสูตรนั่นล่ะ แม่นบ่